เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่ ยี่สิบหก เรื่อง พระเรวตะขทิรวนิยเถระ เอตทัคคะในทางผู้อยู่ป่า พระเรวตะขทิรวนิยะเป็นบุตรของพราหมณ์ชื่อวังคันตะ มารดาชื่อนางสารี ในหมู่บ้านตำบลนาลันทาแคว้นมคธ ซึ่งบิดาของท่านเป็นนายบ้านหรือเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนั้น ท่านเป็นน้องชายคนสุดท้อง ของพระสารีบุตรเถระเดิมชื่อว่าเรวตะ เมื่อท่านอยู่ในวัยเด็กอายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบเท่านั้น บิดามารดาของท่านได้ปรึกษากันว่า บุตรธิดาของเราออกบวชไปแล้วถึงหกคน ยังเหลือเรวตะเพียงคนเดียว ถ้าเรวตะออกบวชอีกก็จะไม่มีผู้ใดสืบทอดวงตระกูล เราควรผูกมัดเรวตะไว้ด้วยการให้มีภรรยา รับผิดชอบต่อครอบครัวเสียแต่ในวัยเด็กนี้จะดีกว่า ถ้าปล่อยไว้อาจถูกพระสงฆ์พุทธสาวกพาไปบวชอีก เมื่อปรึกษาและมีความเห็นตรงกันแล้ว จึงจัดการสู่ขอนางกุมาริกา ผู้มีฐานะชาติตระกูลเสมอกันแล้ว กำหนดวันวิวาหมงคล ครั้นเตรียมการทุกอย่างพร้อมสรรพ และถึงกำหนดนัดวันวิวาห์แล้ว ขณะทำพิธีแต่งงาน ญาติมิตรต่างทยอยกันเข้าหลั่งน้ำ และกล่าวคำอวยพรคู่บ่าวสาวตามประเพณีนั้น มีญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าสาว เป็นคุณยายอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี กล่าวคำอวยพร ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวปรองดองครองรักกันยาวนาน มีอายุยืนยาวเหมือนคุณยายคนนี้ เรวตะได้ฟังคำอวยพร และเห็นคุณยายร่างกายแก่ง่อม หลังค่อมโกง ผิวตกกระ งกงกเงื่อนเงื่อน หาความงามอันเป็นที่เจริญจิตเจริญใจไม่ได้เลย แล้วหวนคิดเปรียบเทียบกับเจ้าสาวของตน ซึ่งกำลังจะมีสภาพร่างกายเหมือนคุณยายคนนี้ จึงเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาในทันที และเริ่มครุ่นคิดหาวิธีเพื่อหลีกหนีชีวิตครอบครัว และมองเห็นว่าวิธีเดียวที่จะพ้นได้ก็คือต้องออกบวชเหมือนพี่ๆจึงจะหลุดพ้นได้ ดังนั้น ขณะที่ท่านนั่งอยู่บนยานพาหนะเดินทางไปสู่เรือนหอนั้น ท่านได้แสดงอาการว่าท้องเสียขอตัวเพื่อลงไปถ่ายท้องในป่าข้างทาง ครั้งแรกๆบิดามารดาได้สั่งให้คนคอยติดตามดูเพราะกลัวว่าจะหนี เรวตะเห็นว่ามีคนคอยติดตามดูจึงกลับมาด้วยดี บิดามารดาและคนคอยติดตามก็เชื่อว่าคงจะท้องเสียจริงๆจึงเลิกตาม เรวตะจึงได้โอกาสหนีไปได้สำเร็จและได้พบสำนักพระภิกษุผู้อยู่ในป่า จึงเข้าไปขอบรรพชาในสำนักของท่าน ส่วนพระภิกษุรูปนั้นพอทราบว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตรเถระก็รีบจัดการบวชให้ทันทีโดยไม่ต้องขออนุญาตบิดามารดาก่อนเพราะพระสารีบุตรเถระได้สั่งไว้ว่า ถ้าพบน้องชายของเราให้บวชได้ทันทีเนื่องจากถ้าไปขออนุญาตบิดามารดาก็จะไม่ได้บวชเพราะบิดามารดาของท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ พระสารีบุตรเถระได้ทราบข่าวว่าเรวตะน้องชายบวชแล้วคิดจะไปเยี่ยมจึงกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคถึงสองครั้งพระพุทธองค์ตรัสห้ามยับยั้งไว้ ส่วนสามเณรเรวตะนั้นคิดว่า ถ้าอยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์นี้ต่อไป บรรดาญาติญาติทั้งหลาย อาจจะตามมาพบและนำตัวกลับไปก็ได้จึงเรียนกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์นั้นแล้ว ได้ลาไปบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานในป่าไม้ตะเคียน ระยะทางไกลออกไปประมาณสามสิบโยชน์ ปฏิบัติอยู่สามเดือนก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณทั้งหลายเป็นพระอรหันต์ในพรรษานั้น เพราะท่านอยู่ในป่าไม้ตะเคียนเป็นเวลานาน ท่านจึงได้นามต่อท้ายชื่อของท่านว่าพระเรวตะขทิระวนิยเถระ เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วพระสารีบุตรเถระกราบทูลลาพระบรมศาสดาเพื่อไปเยี่ยมพระเรวตะอีกครั้ง พระบรมศาสดารับสั่งว่าจะเสด็จไปด้วยและรับสั่งได้แจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายประมาณห้าร้อยรูปเตรียมเดินทางไปด้วยกันเมื่อพระบรมศาสดาพร้อมด้วยหมู่ภิกษุบริวารเสด็จดำเนินมาถึงทางสองแพร่ง พระอานนทเถระกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ทางไปสำนักของพระเรวตะนั้นทางนี้เป็นทางอ้อมประมาณหกสิบโยชน์เป็นที่อยู่ของมนุษย์สะดวกแก่การภิกขาจาร ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นทางตรงประมาณสามสิบโยชน์แต่เป็นถิ่นที่อยู่ของอมนุษย์ พระภิกษุสงฆ์จะลำบากด้วยภิกขาจารพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามพระอานนทเถระว่า อานนท์พระศิวลีมากับพวกเราหรือเปล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระศิวลีมาด้วยพระเจ้าข้า อานนท์ถ้าอย่างนั้นก็จงไปทางตรงนั่นแหละ การที่พระพุทธองค์ทรงรับสั่งอย่างนั้นก็เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเทวดาทั้งหลายในระหว่างหนทางนั้น จะพากันจัดที่พักและอาหารบิณฑบาตถวายพระศิวลีเถระ ผู้เป็นที่เคารพนับถือของพวกตน บรรดาพระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขก็จะไม่ลำบากด้วยภิกขาจารและสถานที่พัก ด้วยอาศัยบุญของพระศิวลีนั้น เมื่อพระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์บริวารเหล่านั้นเสด็จมาใกล้จะถึงแล้ว พระเรวตเถระได้แสดงฤทธิ์เนรมิตป่าเป็นพระคันธกุฎี สำหรับพระผู้มีพระภาคและเนรมิตสถานที่จงกรมพร้อมด้วยสถานที่พักกลางคืนและกลางวันเพื่อความสะดวกผาสุกแก่ภิกษุทั้งหลาย ที่ตามเสด็จมาด้วยอีกอย่างละห้าร้อยแห่ง และออกไปถวายการต้อนรับนำเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี พระพุทธองค์ประทับอยู่ณที่นั้นพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นเวลาหนึ่งเดือนจึงเสด็จกลับเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับแล้วพระเรวตเถระจึงคลายฤทธิ์สถานที่นั้นก็กลับกลายเป็นสภาพป่าไม้ตะเคียนตามเดิม ในขณะที่พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์พักที่ป่าไม้ตะเคียนแห่งนั้น มีพระชราสองรูปร่วมคณะอยู่ด้วยท่านทั้งสองนั่งสนทนากันว่า พระเรวตะทำการก่อสร้างอารามยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ จะมีเวลาบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างไร แม้แต่พระเชตวันกับพระเวฬุวันก็ยังสู้อารามนี้ไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าคงจะเห็นแก่หน้าว่าเป็นน้องชายของพระสารีบุตรอัครสาวกจึงเสด็จมาเยี่ยม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบวาระจิตของพระชราทั้งสองรูปนั้นด้วยและทรงดำริว่า ถ้าอยู่นานก็จะเป็นการรบกวนพระเรวตะเพราะปกติพระภิกษุผู้อยู่ป่าย่อมต้องการความสงบดังนี้ด้วย พระองค์จึงเสด็จกลับพร้อมกันนั้น ได้ทรงอธิษฐานให้พระหลวงตาทั้งสองรูปลืมของใช้ส่วนตัวเอาไว้ เมื่อตามเสด็จออกมาพ้นเขตอารามแล้วพระพุทธองค์จึงทรงคลายฤทธิ์อธิษฐานพระภิกษุชราทั้งสองรูปพอนึกขึ้นได้ว่าลืมของไว้จึงพากันรีบกลับไปเอาแต่ทว่าคราวนี้สภาพหนทางและกุฎีที่พักอาศัยหายไปทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงสภาพเป็นป่าไปหมด พบของตนแขวนอยู่ที่ต้นตะเคียนบ้างอยู่บนตอตะเคียนบ้างสร้างความประหลาดใจแก่หลวงตาทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุที่พระเรวตะอยู่ในป่าไม้ตะเคียนเป็นเวลานาน ท่านได้รับการยกย่อง จากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในฝ่ายผู้อยู่ป่า ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน